มานั่งกับพื้นบังตู้เลยครับแล้วก็ค่อยๆถัดตัวไปแล้วก็ลากตู้ไปงัดด้านนู้นครับด้านหลังนู่นนะคือปอดคน
เบื้องต้นกล้องวงจรปิดจับไว้ได้ไหมครับ
จับได้ครับจับภาพไว้ได้หมดนะครับ วางตรงนี้ครับ แล้วมันยังไม่ได้ล่วงลงไป เนี่ยรอยมันเพิ่งล่วงลงไปที่เป็นแบงค์
เหมือนเขาเอาแต่แบงค์ใหญ่ไปด้วยใช่
ใช่วันนี้คนขึ้นเยอะ
อันนี้คือเงินค้างไว้
ใช่ครับเงินค้าง
เหมือนเอาแบงค์ใหญ่ไปอย่างเดียวเนี่ย
ใช่ เมือง จริงๆมาขอก็ได้นะเราประชาสัมพันธ์เรี่ยไรให้
40 กว่าแล้วมั้ง
อยู่ประมาณ 40 ถึง 50เนี่ยคนเลยครับนั่งได้เลยครับโอ้โหนุ่ม
40
นั่นแหละ เดี๋ยวเย็นน้องๆก็ มานั่ง
ตู้อยู่อย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับตู้อยู่ด้านนี้เลยครับ
พฤติกรรมเขาเป็นไงบ้างครับ
เขาเดินขึ้นมาแล้วเขาก็มานั่งบังตู้ มานั่งกับพื้นบังตู้เลยครับแล้วก็ค่อยๆถัดตัวไปแล้วก็ลากตู้ไป งัดด้านนู้นครับ ครับด้านหลังนู่นนะคือปอดคนสายตาคนก็ไปงัดด้านนู้นเลยครับ เขาค่อยๆนั่งแล้วก็ขยับไป
เบื้อง ครับ
เอาตู้ลากไปด้วย
ครับ
ครับ
เบื้องต้นกล้องวงจรปิดจับไว้ได้ไหมครับ
จับได้ครับ
จับภาพไว้ได้เนาะ
จับได้ก็ที่จับภาพไว้ได้หมดนะครับ
ใช่คนแถวนี้ไหมครับ
ยังไม่ทราบครับยังบอกไม่ได้ครับแต่ได้รูปพรรณสันฐานหมดแล้วครับได้รถ นะครับรถยี่ห้อรถอะไรรถแต่ตอนนี้เรากำลังติดตามเรื่องป้าย ครับ
เบื้องต้นเขาใส่ชุดอะไรยังไงมาบ้างครับ
ใส่กางเกงยีนนะครับรองเท้า ผ้าใบสีขาวๆสีเทาๆอ่ะสีขาวๆ แล้วก็เสื้อคลุม นะครับเสื้อคลุมก็มีโลโก้ แมนยูชัดเจน
อ๋อเป็นโลโก้ทีมฟุตบอลเนาะ
นะครับ ใช่ทีมฟุตบอลด้วยแล้วก็เป็นเสื้อคลุมแขนยาว
ครับ ครับ
แล้วก็ตอนกลับไปก็ใส่หมวกกันน็อกสีขาว
อืม
ครับแล้วก็จักรยานยนต์ก็เป็นเวฟสีแดง ครับ
คิดว่ามูลค่าความเสียหายครั้งนี้นี่เงินในตู้น่าจะมีประมาณเท่าไหร่ครับ
อยู่ประมาณ 4,000 กว่าบาทครับ 4,000 ถึง 4,500 บาทครับ
นี่ได้อยากฝากบอกถึงคนร้ายที่ทำอย่างนี้ไหมครับ
ก็ให้เอามาคืนดีกว่าครับถ้าท่านสำนึกได้เอามาคืนเราอาจจะไม่เอาความผิดท่านก็ได้นะครับ แต่ถ้าท่านไม่เอามาคืนเดี๋ยวก็ อย่าไปทำเลยครับอย่าไปทำเลยเพราะว่ายังไงเดี๋ยวนี้ โซเชียลมันเร็วยังไงก็จับได้นะครับไม่ต้องหนีไปไหนมอบตัวเถอะครับ